ข่าวก้นวันที่จ้องแม่และสีป่อย่าซึกมันที่ยอบป่อแหม ในวงวางในย่นตับซึกหลงปองจึงตั้งตับซึกจึงได้ปอดห้อง เอส เอส พี พี เอส เอส เอ เขาเลยเป็นปังตึกกันในตรงเว้งจ้องแม่และสีป้อสีก้นวานกำพองก่อเลยคำจากย่าไผ่ซึกมันที่ยอบสีปายำก้ากำพองปายย่าค่อน ใจทุนวินเตนพองป่าตีโฮซือเจเว้งจ้องแม่ลานนี้จุ่มเงาหางเสียงไต้ว่าวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันสิบหกเป็นปังตึกกันดีในเอิ่งนองปิงว่ายนั่นเหย่าปูก้างวานปังตึงแหละก้นวานวานน้องปิงโฮกึดก้อหนึ่งเลยย่าซึกมานเขาตียอบกว่าเป็นหลายชั่วโมงเสเต็งขึ้นจังกอยปล่อยมาปันตีเนอเอิ่งวานปางลอซ้ำก้นวานแอกกี้แหล่ก้นวานเป้งหนิมสองก่อย่าตียอบปอทุบเสตึกหาปล่อยมาปันขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันสิบหก
อ่าอุกท่าเขาปังตึงก้อนหนึ่งเสยอพี่น้องก้นหนองปิงโหกึดในเขาอันนั้นในไว้เขาป่องเขามาที่เขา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 ก็ขึ้นป่องขวาที่ไฟยผ้าลูกที่ไฟยผ้าขึ้นป่องเขาขวาที่จับซึกเขากลางขึ้นในสิบสองโมงเขาขึ้นปล่อยปะนะครับแต่เขาเลยโคทุบได้มีสองโกอันที่อยู่เอ็กกี้ก้อนหนึ่งแฮแล้วก็แทงก้องทำลุงปี้อยู่ปิ้งยิ้มนั่นในเลยคำโคทุบมือคำว่าเนี่ยเขาที่เป็นเนื้อคุณหนังมันนั่นเตอหน้าผากนั่นก็ยาห้อยจิ๊บไว้ที่หูมันก็ยาห้อยจิ๊บไว้เขาเขาฝากคุยมาอ๋อลุงนั่นที่นั่นแต่เขาอ่ามันก็ ออกมาในวันให้เขาว่ามันเป็นเพราะว่ามีหนดในมันเป็นหูนาซึกเตอร์ในที่ที่เขาเหียมมันเนี่ยค่ะมันเพราะว่ามันซื้อนะก็เขาเหียมที่ที่นั่นค่ะเขายอกแห่โป้ทุบที่เมื่อวันที่สิบสี่นั่นค่ะว่ามันกินข้าวกินน้ำสามวันสองคืนเนี่ยเขาถัดนั่นถัดนั่นทางเสมันออกเลยอ้วนว่าที่ที่เฮจะก็ที่ นาเคียงมันจะไหนเนี่ยเขาเอารุนเรียกเหมากิ่งเนี่ยเขา
มันใจสืบลาแทงว่าดีวันปังล่อในก้นปลายเพซึกตั้งเสงมีหมอกสองปากปลายกำนำเป็นก้นหวานแอกกี้เป้งหนิมลอยอานโว่หลงน้ำสีเฮิง ป่นมาเมื่อวันที่สิบสามและสิบสี่นั่นซึ่งมันเอาเฮือหมินมาตึกดับซึกจึงได้ปอดห่องแหล่เขาจังไลโกเฮเสอ่อนกันปลายมาเศร้าโฮมตีวานปางล่อเมื่อเขาปลายมานั่นอ่ำตั้นไลโคเล้งสังแหล่ไลสี่ห้าวันเหย่าอ่ำไลปุดโคเล้งสังเขานำตั้งกินกอโลไลตั้งจอยแถมน้ำเตเต
ที่กั้นฝังรอดเนี่ยเขาหลู่ไว้ตั้งใจแถวตั้งน้ำเนี่ยเขาคนนุ่งตั้งไว้เขาในป้าว่าก็จุ่มในเขาย้ำหาว่านั่นก็จุ่มไปหลายๆคู่นั่นเขาเมื่อในเลยกว่าหันมาเขาจะมีจ้อมค่ะอ่าลองกินเขาได้มีพี่น้องก้นหวานฝังรอเขาเลี้ยงดูเขาไว้นะครับเนาะอันนี้ก็ไปมีเจ้าตาหน้าที่แล้วเขาเขาเลยกว่าฮู้มาเหมือนไหนเลย
ใจทุนวินสืบลาแทงว่ามือปังตึกกันเนื้อแก่ซึกได้ปอดห่องแหล่ซึกมันเนื้อเอิ่งนองปิงเมื่อวันที่สิบหกนั่นก้นวานหมักมันแหล่กุ้งก่อเขามอกหาปากปลายก่อปลายเขามาซอโฮมตีวัดโคอุงขึ้นหนึ่งถึงมาวันที่สิบเจ็ดแต่ย่นอ่ำมีปางตึกแหล่เขาปอกมือกว่าขึ้นเย้าว่าไหน ใจสีคือก็อันปลายเพปางตึกเสมาเศร้าโฮมไว้ดีจ้องวานสู่เวงลาเชียวก็ลาเนจุ้มเงาหางเสียงไต้ว่าในวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันสิบหกในซึกมันเอาเฮือมินหล่อตึกซึกได้ปอดห้องตีเนออึ่งน้ำมาแลน้ำปองเสปายอำกาตีเนียปาตั้งก้นวานแทงหกก่อในเยา
อันเขายอบก้นเขากว่าขนาดพ้องย่ำหมักแตกค่ะพ้องย่ำหมักแตกเย้าเสอยู่ที่ก้นวันเจออันกาเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนก็กูเฮก็อังปอกมาจูเฮือนค่ะตีเฮือนนั่นในแก่กลางตั้งนั่นซึกมันเฮหามก้นอันกาเฮ็ดสวนไห้นะกาเฮ็ดสวนนั่นก็เฮกึดเสียก็อันนี้ก้นใจในเขายอบเอาค่ะอันเป็นผู้หญิงได้เขาขึ้นใจหนหลังค่ะก้นใจในเขาเงียบค่ะเหมือนเรื่องเขาเงียบอะไรกันนั่นหนึ่งปูเกียวอ่องค่ะปูเกียวอ่องวันลงค่ะเย้าก็แทงก้อนหนึ่งซ้ำเป็นใจซื่อน้าหน่อยค่ะเย้าก็แทงก้อนหนึ่งซ้ำใจสามก้อค่ะอ๋อเย้าก็ถึงมาไหว้นั่นหมอกชิบบ้องพายข้างในค่ะเขาขึ้นยอบแทงก้นตีเพียงซ้ายทางสามก้อค่ะตีเพียงซ้ายในเหมือนเรื่องหนึ่งปูเจสีห้าสองใจละสามใจสู้นะคะตั้งหมดแต่เขาเงียบพกกอค่ะเงียบพกกอในอยู่ที่ ต่อถึงมือแล้วแต่บางจื้อในอันป่วยก็มีก็นะอันป่วยก็ตึงมีแทงนะครับ
มันใจสืบลาแทงว่าย้อนปังตึกเสก้นวานวานหลงวานเป้งซ้ายวานป่าแตบอันมีเนื้อเอิงน้ำมาเขาอ่อนกันพ่งผัดยานออกไปหนีกว่าดังตีหั่งเผอมันตีจ้องวานสูแต่ตึกเพียวมาเศร้าแปดก่ออันตึกมาก่อมีแทงตั้งหนำ ย่นเลยปลายมาดินเป่ามือหลายก้อยแหล่โหลตั้งจอยแถมตั้งกินตั้งเยี่ยมป้าเจมโคเล้งโคนุงตั้งไหมไหนคะอ้อ ตีเจเวงจองแม้เจเวงสีป้อแหล่เจเวงนำคำนั่นวายเสปอยซ่อนนำเย่ามีปังตึกกันเนื้อแก่ลายหมู่ลายจุ้มเมื่อนังปังตึกเนื้อแก่ซึกร้อย ที เอ็น แอล เอ แหล่ตับซึกจึงได้ปอจาน อาร์ ซี เอส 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 เอ ปังตึกเนื้อแก่ซึกร้อย ที เอ็น แอล เอ แหล่ตับซึกลงปองจึงปังตึกเนื้อแก่ซึกลงปองจึงแหล่ตั้งตับซึกจึงได้ปอทอง เอส เอส พี พี เอส เอส เอ เจมเจอในไปถัดไปไหว้ไลแหล่เฮ็ดเฮอไฟไหม้วันนอกคอกหน้าปาเอาเฮือนเยลูกก๋อย ก้นวานอ่านเฮงปลายก่อเลยปลายไล่หนีอยู่ค่ะ